แล้วเมนูนี้เราจะพลาดได้ยังไงอะไส้กรอกอีสานที่ทำจากแผ่นแป้งเวียดนามอร่อยมาก
ไส้ อร่อย
มาเริ่มทำกันเลย เราใช้หมูบดแบบมันน้อย 400 กรัมข้าวสวย
ข้าว
150 กรัม หรือ 1 ถ้วยเล็กกระเทียมสับ
กระ
6 ช้อนโต๊ะตามด้วยเกลือและพริกไทยยำๆให้เข้ากัน เราจะใช้แผ่นแป้งเวียดนามแบบนี้ในการห่อนะคะ เทคนิคในการห่อคือเอาแผ่นแป้งมาชุบในน้ำแค่รอบเดียวเท่านั้น แผ่นแป้งจะไม่นิ่มเกินไปแล้วก็ห่อได้ง่ายขึ้น ตักส่วนผสมใส่แผ่นแป้ง 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พับแผ่นแป้งเข้ามาม้วนให้แน่นๆเลยนะ ก่อนม้วนเอามือแตะน้ำหน่อยจะได้จับแผ่นแป้งง่ายๆนะ ม้วนเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็นำใส่หม้อทอดไร้มัน แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มๆหน่อยนะจ๊ะ เราใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 160 องศา ตั้งเวลาครั้งละ 7 นาที ครบเวลาแล้วเปิดเช็คพลิกกลับด้านแล้วอบต่ออีก 7 นาที เราอบทั้งหมด 3 รอบนะคะ ก็จะได้เนื้อไส้กรอกอีสานแบบกรอบฉ่ำน่ากินอย่างนี้เลย ใครจะกินเป็นแท่งๆเลยก็ได้นะ หรือจะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำก็จัดไปจ้า แล้วที่ขาดไม่ได้ต้องมีผักแกล้มต่างๆ ตามชอบด้วยนะ เป็นเมนูที่ลองทำทานครั้งแรกบอกเลยว่าอร่อยชอบมาก แกล้มกับแตงกวาแช่เย็นพริกเผ็ดๆ โอ้โห เป็นอะไรที่ the best ที่สุด แนะนำให้ทำแล้วทานเลยนะ แป้งเขาจะกรอบไม่เหนียว ใครที่ชอบกินไส้กรอกอีสานบอกเลยว่าเมนูเนี้ยห้ามพลาด ไปลองทำตามกันเด้อ